ในความนิ่งเงียบของเขาเวลานี้ในใจเขาคิดอะไรอยู่เราดูพลังงานไพ่กันเป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะจากการที่มีประเด็นต่อกันกับคุณเขา ไม่ได้พูดคุยกันจากความ ที่เขากับคุณมีประเด็นกัน เขามีความนิ่งเงียบ เวลานี้ในใจของเขาคิดอะไรอยู่เรามาดูพลังงานไพ่กันนะเป็นดวงโดยรวมเป็นดวงแรนดอมนะ ในใจของเขาคิดอะไรอยู่เวลานี้ จากการนิ่งเงียบของเขา เราดูพลังงานโดยรวมกันนะเป็นดวงแรนดอมนะ ห้าใบนะ ภายในใจของเขาคิดอะไรอยู่ ในความนิ่งของเขา The Star ใต้สำรับ คุณเป็นคนที่เก่งคุณคนที่มี ความเชื่อมั่นตัวเองสูงมากๆ The Strength คุณเป็นผู้หญิงที่เก่งอยู่ได้ด้วยตัวเอง คนคนนี้เขามีเกณฑ์ที่จะเดินทางนะชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนนี้มีการงานมั่นคง คนคนนี้ของคุณที่ผ่านมาเดินหันหลังคุณไปโดยที่ไม่มีเยื่อใยคนคนนี้ได้เดินจากคุณไปคนคนนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีน เลยเกิดความนิ่งเงียบต่อกัน เลยเกิดความเหินห่างต่อกันเวลานี้เรามาดูซิในใจเขาคิดอะไรอยู่คนคนนี้ของคุณ Nine of Cups เวลานี้เขา ยังคิดถึงคุณนะคนคนนี้จากการนิ่งเงียบจากการไม่ได้พูดคุยกันเวลานี้เขามีความคิดถึงคุณมากๆนะ Nine of Cups คนคนนี้ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนเขายังมีความรู้สึกดีต่อคุณนะคนคนนี้ The Empress คุณเป็นคนที่สวยคุณคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเอง The Empress คุณมีพร้อมทุกๆสิ่งอย่าง เขาคิดถึงคุณพลังงานไพ่ดีมากเขายังรู้สึกดีกับคุณจากการนิ่งเงียบต่อกันจากการไม่ได้พูดคุยกันคนคนนี้เขายังรู้สึกดีกับคุณนะในใจของเขายังไม่เคยลืมคุณ The Star ทุกสิ่งอย่างที่ผ่านมาเขายกย่องคุณเปรียบเสมือนดวงดาวนะคนคนนี้เขายังรักคุณในใจเขายังคิดถึงคุณ ยังภักดีต่อคุณ เขาคิดถึงคุณ ทุกสิ่งอย่าง คุณเป็นคนที่ สวยคุณเป็นคนที่ มีออร่า เขาไม่เคยลืมคุณนะคนคนนี้คุณอยู่ในใจเขาเสมอนะ ถึงแม้จะมีความนิ่งเงียบต่อกัน แต่ในใจเขาไม่เคยลืมคุณนะเขาอยากจะกลับมาหาคุณเขาอยากจะมาเฉลิมฉลองกับคุณคนนี้ในใจเขาไม่เคยลืมคุณนะคนคนนี้ เขายังคิดถึงคุณยกย่องคุณเปรียบเสมือนดวงดาวคนคนนี้ เขามีเกณฑ์ที่จะเดินทางมาหาคุณมาพูดคุยกับคุณนะ จากการนิ่งเงียบของเขาในใจของเขาคิดถึงคุณนะเขาไม่เคยลืมคุณนะถึงแม้ไม่ได้พูดคุยกันเขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณมากๆนายออฟครับ เขาไม่เคยลืมคุณนะคนคนนี้ The Empress คุณเป็นคนที่สวยอยู่ในใจเขาตลอดเวลาเขาไม่เคยลืมคุณนะคนคนนี้